สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับ krunetchanok นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะและมีพืชอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดนะคะจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันนะคะ โดยพืชบางชนิดนะคะจะมีวัฏจักรชีวิตสั้นๆนะคะอย่างเช่นข้าวโพดหรือว่าถั่วลิสงนั่นเองนะคะแต่พืชบางชนิดนะคะจะมีวัฏจักรชีวิตที่ยาวนานนะคะอยู่ได้หลายปีเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะมะม่วงนะคะต้นขนุนหรือต้นมะยมนั่นเองนะคะ โดยนะคะวัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดนะคะจะมีลักษณะคล้ายกันดังนี้นะคะก็คือเริ่มจากหนึ่งเลยนะคะก็คือเมื่อนำเมล็ดไปปลูกนะคะจนมีสภาวะที่เหมาะสมกับการงอกนะคะหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนั่นเองนะคะเมล็ดนะคะก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะไปเป็นต้นพืชต้นใหม่นั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะลำดับที่2นะคะเมื่อเมล็ดเริ่มงอกเนาะนักเรียนจะเห็นเป็นต้นเขียวๆเล็กๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นอ่อนของเมล็ดนั่นเองค่ะ โดยนะคะรากจะเริ่มดูดน้ำได้นะคะจะเริ่มมีรากเล็กๆนะคะ ทีนี้นะคะลำต้นเล็กๆจะโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะแล้วก็มีใบนะคะซึ่งจะเริ่มมีการสร้างอาหารเองนะคะต่อไปนะคะหลังจากนั้นนะคะลำดับที่3เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะคะพืชก็จะเริ่มเห็นดอกนะคะเริ่มออกดอกออกมานะคะและดอกนี้นะคะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะและหลังจากนั้นนะคะลำดับที่4นะคะเมื่อดอกไม้นะคะดอกเนี่ยได้รับการสืบพันธุ์นะคะก็จะออกผลนะคะซึ่งจะมีเมล็ดอยู่ภายในนั่นเองนะคะและก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของพืชชนิดแรกกันนะคะนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของข้าวโพดนั่นเองค่ะ โดยนะคะลำดับที่1นะคะก็คือนำเมล็ดไปปลูกนะคะนักเรียนจะเห็นเมล็ดข้าวโพดเนาะสีเหลืองๆนะคะนำไปปลูกนะคะหลังจากนั้นนะคะลำดับที่2นะคะเมล็ดนะคะจะเริ่มงอกนะคะเริ่มงอกเป็นต้นอ่อนนั่นเองนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะมีรากแล้วก็ต้นอ่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะลำดับต่อไป ต้นอ่อนและรากนะคะจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นนะคะนักเรียนจะเห็นว่าต้นอ่อนเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะโผล่ขึ้นมาเนาะ และจะเริ่มมีใบนะคะมีใบและลำต้นต่อมานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งใบและลำต้นนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะ เจริญเติบโตเต็มที่นะคะและจะออกดอกนะคะนักเรียนเห็นไหมคะต้นข้าวโพดก็จะออกดอกออกมานะคะ และต่อไปนะคะหลังจากนั้นนะคะดอกของข้าวโพดเนี่ยก็ได้รับการผสมพันธุ์นะคะเจริญเติบโตนะคะไปเป็นผลนะคะ ที่มีเมล็ดอยู่ภายในนะคะนักเรียนสังเกตเห็นผลไหมคะ จะเขียวๆอยู่ด้วยนะคะตรงนี้ก็คือเป็นผลของข้าวโพดนะคะ และจะออกมานะคะเป็นผลและเมล็ดนะคะที่เรากินกันนั่นเองค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะนกก็บินมานะคะ มาเกาะและทำให้เมล็ดข้าวโพดนะคะหล่นลงไปที่ดินนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เมล็ดข้าวโพดส่วนนี้ก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของข้าวโพดนั่นเองค่ะ สรุปวัฏจักรชีวิตของข้าวโพดนะคะก็คือจะเริ่มจากเมล็ดข้าวโพดนะคะเจริญเติบโตนะคะมีรากงอกออกมานะคะหลังจากนั้นก็จะมีต้นอ่อนงอกเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ และนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีใบนะคะนักเรียนเห็นไหมคะมีใบแท้เริ่มงอกออกมานะคะ ต่อไปนะคะก็เจริญเติบโตนะคะเป็น ต้นข้าวโพดนะคะและหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นต้นข้าวโพดก็เจริญเติบโตเต็มที่เรื่อยๆนะคะและก็จะเริ่มนะคะเริ่ม มีผลนะคะมีฝักนั่นเองค่ะซึ่งในฝักเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะและเมื่อเมล็ดนะคะตกหล่นลงพื้นนะคะก็วนเวียนวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะและนี่นะคะก็คือวัฏจักรชีวิตของข้าวโพดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะก็คือเป็นใบที่ถ้าสังเกตนะคะจะมีเส้นใบเรียงขนานกันนั่นเองนะคะอย่างเช่นต้นมะพร้าวต้นข้าวเป็นต้นนะคะ ทีนี้นะคะในที่นี้นะคะเราจะยกตัวอย่างเป็นวัฏจักรชีวิตของต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ โดยต้นมะพร้าวนะคะมีวัฏจักรชีวิตประมาณ 4-6 ปีนะคะเดี๋ยวครูจะเริ่มจากผลและเมล็ดก่อนเนาะ เมื่อนะคะผลนะคะตกหล่นลงบนพื้นนะคะหลังจากนั้นนะคะถ้าหากว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนาะมีน้ำมี ธาตุอาหารอยู่ค่อนข้างดีนะคะก็จะ งอกออกมาเป็นต้นอ่อนนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะต้นอ่อนก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะเป็นต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะพอเจริญเติบโตเต็มที่นะคะก็จะมีดอกนั่นเองนะคะดอกก็จะใช้ในการสืบพันธุ์นะคะเมื่อมีการสืบพันธุ์นะคะก็ทำให้มีผลและเมล็ดนะคะแล้วก็จะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นวัฏจักรชีวิตของต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงคู่นั่นเองนะคะครูมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็คือเป็นพืชที่เวลามีใบเลี้ยงงอกออกมานะคะจะมี2ใบนั่นก็คือเป็นคู่นั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะจะมีแค่ใบเดียวนะคะส่วนมากนะคะ ทีนี้มาต่อนะคะในพืชดอกใบเลี้ยงคู่นะคะครูจะเริ่มจากผลและเมล็ดเหมือนกันนะคะนี่ก็คือเป็นผลมะม่วงนักเรียนเห็นไหมคะมะม่วงนะคะภายในมะม่วงนะคะจะมีเมล็ดอยู่นะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเมล็ดนะคะเมื่อเรานำเมล็ดไปปลูกนะคะหรือว่า มันตกหล่นลงมาจากต้นนะคะก็จะ เริ่มงอกเป็นต้นอ่อนออกมานั่นเองค่ะ นะคะโดยนะคะตอนที่ใบเริ่มงอกออกมานะคะก็จะเป็นคู่นั่นเองนะคะส่วนมากหลังจากนั้นนะคะต้นอ่อนก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะแล้วก็มีดอกออกมานะคะและดอกนี้นะคะก็จะมีการสืบพันธุ์นะคะแล้วก็ทำให้มีผลและเมล็ดนะคะซึ่งจะวนเวียนแบบนี้เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็คือเป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองนะคะนักเรียนนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ